สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นอนุบาลหนึ่งทั้งสามห้องเลยนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูพินนะคะ ในวันพฤหัสบดีนะคะ วันที่สองเดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะค่ะ วันนี้เรายังเรียนรู้อยู่ในหน่วยต้นไม้แสนรักนะคะค่ะ และในวันนี้คุณครูพินจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการดูแลรักษาต้นไม้นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันในวันนี้นะคะ ครูพินมีเพลงสนุกๆมาให้เด็กๆฟังนะคะ ค่ะเด็กๆพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลยค่ะ
ต้นไม้งามที่มีประโยชน์มากมาย เป็นแหล่งพักพิงอาศัยของเรา ต้นไม้โตที่ใหญ่ดูแล้วมั่นคงช่างดูสมบูรณ์ช่างดูแข็งแรง ต้นไม้ดีให้เราได้เย็นชื่นใจ มาเป็นร่มเงาให้สัตว์มากมาย ต้นไม้โตยังมีรากเกาะพื้นดิน ไม่พังทลายเมื่อดินอ่อนตัว มาพวกเราปลูกต้นไม้กันดีกว่า ให้เราได้อาศัยเป็นร่มเงา สบายมีต้นไม้มาคอยบัง ให้เย็นกาย มาพวกเรามีต้นไม้ให้ช่วยกัน รักษาอย่าให้ใครที่คอยมาทำลายโลกไม่ร้อนเพราะเราช่วยกันดูแล ต้นไม้ยังผลิตอากาศชื่นใจบริสุทธิ์ชื่นบานให้เราหายใจ ต้นไม้เป็นเพราะธรรมชาติสร้างมา ให้โลกของเราอุดมสมบูรณ์ มาพวกเราปลูกต้นไม้กันดีกว่า ให้เราได้อาศัยเป็นร่มเงา สบายมีต้นไม้มาคอยบัง ให้เย็นกาย มาพวกเรามีต้นไม้ให้ช่วยกัน รักษาอย่าให้ใครที่คอยมาทำลายโลกไม่ร้อนเพราะเราช่วยกันดูแล ต้นไม้ยังผลิตอากาศชื่นใจบริสุทธิ์ชื่นบานให้เราหายใจ ต้นไม้เป็นเพราะธรร มชาติสร้างมาให้โลกของเราอุดมสมบูรณ์
เอาละค่ะ เด็กๆก็ได้ฟังเพลงจบแล้วนะคะค่ะ และในวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการดูแลรักษาต้นไม้นะคะ ค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
ต่อไป เราจะมาดูการบำรุงดูแลรักษาต้นไม้ของเราให้เจริญเติบโตและแข็งแรงกันนะคะ หนึ่งเลยก็คือเราต้องหมั่นดูแลรักษาต้นไม้ของเราโดยการรดน้ำต้นไม้ทุกวันอย่างสม่ำเสมอนะคะ ถ้าเป็นต้นไม้ต้นเล็กเด็กๆควรใช้บัวรดน้ำในการรดน้ำต้นไม้นะคะ แต่ถ้าต้นไม้ของเราเป็นต้นไม้ต้นใหญ่ เด็กๆสามารถใช้สายยางในการรดน้ำต้นไม้ได้นะคะ เมื่อเรารดน้ำต้นไม้อย่างสม่ำเสมอแล้วนะคะ เราควรหมั่นพรวนดินและใส่ปุ๋ยให้ต้นไม้ด้วย เพราะการพรวนดินจะทำให้ดินร่วนซุย ถ่ายเทอากาศได้ดี และควรใส่ปุ๋ยเพื่อบำรุงดินด้วยนะคะ เพราะรากของต้นไม้จะชอนไชดูดสารอาหารจากน้ำและดินนะคะเด็กๆ และอุปกรณ์ที่ใช้ในการพรวนดินนะคะเด็กๆ ได้แก่ ช้อนปลูก ส้อมพรวน จอบ และเสียมนะคะ จอบและเสียมเป็นอุปกรณ์สำหรับผู้ใหญ่นะคะเด็กๆ เด็กๆไม่ควรนำมาใช้นะคะ ถ้าเด็กๆอยากช่วยผู้ปกครองพรวนดิน เด็กๆควรใช้ช้อนปลูกหรือส้อมพรวนสำหรับเด็กนะคะ และคอยกำจัดวัชพืชหรือหญ้าที่รกรุงรังนะคะ เพราะจะมาแย่งสารอาหารจากดินของต้นไม้ที่เราปลูกได้นะคะเด็กๆ นอกจากการกำจัดวัชพืชหรือหญ้าแล้วนะคะ เด็กๆต้องคอยหมั่นดูแลแมลงที่จะมากัดกินหรือทำลายต้นไม้ของเราด้วยนะคะ เช่นหนอนผีเสื้อ ตั๊กแตน เพลี้ย แมลงต่างๆเหล่านี้นะคะ จะคอยกัดกินต้นไม้ของเราทำให้ได้รับความเสียหาย หรืออาจจะทำให้ต้นไม้ของเราตายได้นะคะ และถ้าต้นไม้ของเราเป็นต้นไม้ที่มีกิ่งเยอะและต้นไม้ใหญ่นะคะ เราต้องคอยตัดแต่งกิ่งให้ต้นไม้ของเราสวยงามอยู่เสมอนะคะ และข้อสุดท้ายนะคะเด็กๆ เมื่อต้นไม้ของเราโตขึ้น เราไม่ควรทำลายโดยการตัดหรือเด็ดดอกไม้มาเล่นนะคะ วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้และการบำรุงดูแลรักษาต้นไม้กันไปแล้วนะคะ ซึ่งเด็กๆก็ได้รู้แล้วว่าต้นไม้มีประโยชน์กับคนและสัตว์มากเพียงใด เพราะฉะนั้นเราต้องคอยดูแลรักษาและไม่ทำลายต้นไม้นะคะ
เอาละค่ะเด็กๆ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการดูแลรักษาต้นไม้จบแล้วนะคะ เอ๊ะ ในบ้านเด็กๆ มีใครดูแลต้นไม้มั่งนะ มีใครรดน้ำต้นไม้บ้างคะ ค่ะ ให้เด็กๆถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ในกลุ่มไลน์ของแต่ละห้องนะคะ ค่ะ และเราไปดูใบงานกันในวันนี้เลยค่ะ ใบงานของคุณครูในวันนี้นะคะ เป็นรูปอะไรลูก รูปเด็กผู้หญิงใช่ไหมคะ กำลังรดน้ำต้นไม้ใช่ไหมเอ่ยค่ะ ให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามเลยนะลูกค่ะ แล้วก็ข้างล่างนะคะ เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษ ตัว โอ นะคะ ให้เด็กๆลากเส้นตามรอยปะเลยนะคะ ต่อไปไปดูใบงานของ teacher นะคะ กับของเหล่าซือนะคะ ค่ะเด็กๆจ๋า เดี๋ยวเด็กๆฟังจากคลิปวิดีโอของ teacher และก็เหล่าซือนะคะ เดี๋ยว teacher กับเหล่าซือจะอธิบายให้เด็กๆฟังอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ และในวันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปการเรียนการสอนเพียงแค่นี้นะคะเด็กๆค่ะ พรุ่งนี้เจอกับคุณครูอ้อมนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ